เย้ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับยุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะยุ้ยจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะทำเอ่อตั้งเวลาในฟิลเตอร์ ไอ จี ตั้งเวลาอัดวิดีโอในฟิลเตอร์ ไอ จี ซึ่งส่วนตัวนะคะก็เพิ่งรู้นะคะวิธีทำทำอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเอออยากจะลองถ่ายวิดีโอใน ไอ จี โดยที่แบบว่าเออไม่ต้องให้คนอื่นมาถ่ายให้เราเราถ่ายเองนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาลองแชร์ประสบการณ์ เอ้ยวิธีการตั้งวิดีโอ อัดวิดีโอ ตั้งเวลาอัดวิดีโอใน ไอ จี นะคะ ซึ่งถ้าใครรู้แล้วนะคะ เราก็ดีใจด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่รู้นะคะ ก็สามารถมาดูได้ที่คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ทุกคนเราก็เข้าไปที่ ไอ จี ของเราก่อนนะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็เข้าไปที่ สตอรี่ นะคะ แล้วเรานะคะก็เลือกตรงนี้นะคะ สามจุดตรงนี้นะคะ เราก็เลือกคำว่า Hand Free นะคะ จากนั้นพอเราเลือกแล้วใช่ไหมคะ เราก็เลือก เอ่อ ฟิลเตอร์ที่ <laughs> ที่เราอยากได้ เช่น ฟิลเตอร์นี้นะคะ แล้วเราก็เริ่มทำการอัดวิดีโอได้โดยการกดค้างที่ตัวฟิลเตอร์นะคะ นี่นะคะ แล้วมันก็จะขึ้น สาม สอง หนึ่ง เราก็ปล่อยมือ เราก็อัด สวัสดีค่ะทุกคน ยุ้ยนะคะ อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าจากที่อ่านมาคร่าวๆนะคะ เขาบอกว่าถ้าเป็นรูปภาพอะจะไม่ได้นะคะ เป็นวิดีโอจะได้ อืม ทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะ แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love every